สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 10 ตุลาคม 2566 วันนี้เป็นศึกอังกฤษจอห์นสโตนเพียนโทฟี่มาเริ่มกันที่คู่แรกระหว่างมอร์แคมป์พบบาโรราคาบอลเปิดมาที่เสมอ มอร์แคมป์อยู่ในช่วงเข้าฟอร์มนะครับ ผลงานไม่แพ้ใคร 4 นัดในบ้าน ในลีกเนี่ยไม่แพ้มา 8 เกมติดนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนบาโรฟอร์มมีขึ้นขึ้นลงๆนะครับ 6 เกมหลังทุกรายการชนะแค่เกมเดียว ตามฟอร์มทีมเจ้าบ้านมอร์แคมป์เนี่ยดูแน่นอนกว่าเยอะ นัดนี้ได้เล่นในถิ่นที่ผลงานดีด้วยเนี่ยน่าจะเบียดชนะได้นะครับ ฟันธงครับวางไปที่มอร์แคมป์คู่ต่อมาวีแกนพบฟลีตวูดทาวน์ราคาบอลเปิดมาที่วีแกนต่อปอปอวีแกนในลีกผลงานย่ำแย่เพราะพวกเขาเนี่ยแพ้มา 4 นัดติดและแพ้ 6 ใน 7 นัดหลังนะครับทางฝั่งฟลีตวูดดูดีขึ้นมาในช่วงหลังที่พวกเขาเนี่ยแพ้มาแค่เกมเดียวใน 4 เกม ขณะที่นอกบ้าน 2 นัดหลังเนี่ยมีแต้มตลอด ตามฟอร์มฟลีตวูดทาวน์ดูดีกว่านะครับไม่น่าที่จะแพ้ในถิ่นของวีแกนแน่นอน ฟันธงครับวางไปที่ฟลีตวูดทาวน์มาต่อกันที่คู่สุดท้ายครับ ระหว่างนอตเคาน์ตี้พบดาร์บี้เคาน์ตี้ราคาบอลเปิดมาที่นอตเคาน์ตี้ต่อปอปอนอตเคาน์ตี้จากฝูงลีกทูเล่นในบ้านกันอย่างดุเดือด หลังจากชนะถึง 5 จาก 6 เกมที่ผ่านมาทุกรายการ แต่ดาร์บี้ทีมเยือนก็ไม่ธรรมดานะครับ เมื่อไร้พ่ายต่อเนื่องมา 6 แมตช์อีกทั้งแพ้นอกบ้านแค่ 2 ตลอด 12 เกมหลัง และเข้าวินไปถึง 8 นะครับ ประกอบกับสถานะรั้งสูงกว่าเจ้าบ้านอยู่ 1 ดิวิชั่น มาตรฐานย่อมสูงกว่า นอกจากนั้นตลอด 3 เกมหลังที่เผชิญหน้ากันก็เป็นแกะเขาเหล็กที่ฟาดชัยได้ทั้งหมด และเป็นการออกมาเยือนทั้ง 3 เกมนะครับ ดังนั้นภาพรวมทีมเยือนคุ้มกว่าเยอะ ราคาบอลปอปอวางบอลต่อดีกว่านะครับ ฟันธงครับต่อไปที่ดาร์บี้ขยี้ชัย และถ้าชื่นชอบในทางฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ